พอดพะนะ โอ้ย ลืมปิดเสียงในกลุ่ม พอดมาหามซอยนะ จมจมจม สวัสดีครับ อยู่กับผมเอกเจริญทรัพย์นะครับ <laughs> เปิ้ลต้นสวัสดีครับ พี่สิงห์สวัสดีครับ เห็นอะไรเห็นละ คนที่จมบ่นี่ อึ๊บ โอ้ยโสอยู่คนละหม่องเลย กรรมของเวร เวรของกรรม เขาบ่ได้เฮ็ดจมเด้อ ต้นพอดเปิ้ลจากพี่สิงห์นะครับ พี่เอ็มสวัสดีครับพี่เอ็ม เดี๋ยวพายางไปเบิ่งข้างนั้น สวัสดีน้องพอด อยู่ไหน อยู่บ้านนี่แหละ อยู่ยโส หมดวิชาเลยข่อย เขาบอกไปดูให้หน่อยว่าท่าน มาเบิ่งให้ละเด้อ <laughs> นี่แท็กทีมโคโลอยู่นี่ หมดปัญญานั่งเฝ้าเฉยๆ กำกำกำพอด ใครมาอะไรติ้งติงอยู่ในช่อง ขาดหรือหลุดหลุดเลยแล้วหลุดออกมาเลยแชมป์ อุ้ยแชมป์พะนะ ขายไอติมกันอีกแล้ว ลืมปิดเสียง พอดบอกในกลุ่มสิอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เออปิดได้ปิดได้ จมที่ไหนอีก อยู่แถวบ้าน มามาอุ้มเอาขึ้น มาดูให้เขามาดูให้เขา พี่ไม่ได้เอาเป็นคนเอาลงจมหรอก เขาบอกว่าเขาโดนเดินชนตอ เดินตอแล้วทีนี้มันหลุด ดิ้นไปดิ้นมาก็งี้แหละ ลงเลย อัดคลิปไปขายให้ช่างเหี่ยวดีไหมนี่ <laughs> แล้วจะเอาขึ้นยังไงเนี่ย แท็กหลุดสองข้างเลยเหรอพี่ ข้างเดียวแชมป์เฮ้ยอุ้ม หลุดข้างเดียว ข้างขวาหลุดข้างซ้ายอยู่ เนี่ยข้างซ้ายอยู่ แต่ข้างขวาไม่เห็นแล้ว นู่น <laughs> นู่นไปอยู่ข้างหลังนู่นแท็ก <laughs> เฟรมมันต้องมาตรงนี้ไง เนี่ยมันต้องมาคู่อย่างนี้ แต่นู่นแท็กมันไปอยู่นู่นนะ <laughs> นั่งเบิงสิแหละเนาะ ถ้าข่อยคุยเด้อผู้ใดบอกข่อยสตรีม จรัญสวัสดีครับ เปิ้ลอยู่เปล่า เปิ้ลออกมาดิ มีอะไรจะบอก เปิ้ล <laughs> เอาไม่เคลียร์ขึ้นว่าท่านพะนะ คำมันเคลียร์ขึ้นได้ผมบ่ได้มาฮอดปานนี้ดอกไอ้ เขาบอกว่ามาเอาขึ้นให้แน่ว่าท่านโอ้ย ก็แล้วท่านแล้ว ลืมเปิดเพลงก่อนเนาะเมื่อกี้ พอยังพี่สิงห์ เบิดแนวสิเว้า เอาไม้ยัดเดินตีนเดียวพะนะ ดิ้นไม่ได้หรอกอุ้ม ยิ่งดิ้นยิ่งลง ต้องรอดินมันหมังก่อน ยาวๆพะนะ เว้าบ่เป็นอ๋อ มันดูดได้บ่ในคลิปนี่ ดูดแน่ คิดไม่ออกเลยเนี่ย จะไปยังไงมายังไงดี นั่นนี่พี่เอ็ม รอแห้งก่อนเนี่ยมั้ง ได้อยู่พะนะ เขาดิ้นแล้วนี่ เขาดิ้นจนมันลงคักหลาย เปรมดี หวัดดีจ้า เขาดิ้นคักแล้วนี่ ดิ้นจน จน จนเอาบ่ขึ้นน่ะ เอาสลิงผูกเฟรมข้างแท็กหลุด เอาอีกคันมาดึง เออ กะจังวานละ ใครจะไปจ้างอีกคันเนาะ เข้าใจเขาก็ไม่อยากจะจ้างอีกคันแล้ว ถ้าอย่างนั้นมันก็ง่ายอยู่ รถคนรู้จักกันนี่แหละ เขาโทรบอกให้มาดูให้หน่อย รถอยู่ในเมืองนี่แหละ อยู่ในเมืองยโสนี่แหละ รถเจ๊ปุ๋ย เจ๊ปุ๋ยบ้านตับเต่า เปิ้ลสวัสดีจ้า หายไปนานเลยอะ คิดถึงคิดถึง <laughs> โอ้ยเบิดแนวสิภาคละไอ้ หมดแนวจะพากจริงๆ คนก็สิจมเพราะคน ห่วยบ่ได้ลงเด้เขาบอกให้มาเบิ่งให้ ท็อปหวัดดี อึบอึบอึบ เขาว่าให้มาเบิ่งให้เนี่ยล้อนำอยู่ทางไหนพี่ ล้อนำอยู่ฝั่งนี้แหละ นำอยู่ฝั่งนี้ น่าจะใช่มั้ง คงใช่แหละล้อนำอยู่ฝั่งนี้ เขาบอกว่างั้นนะ ยางแตก ใช่ถ้าสองคันมันขึ้นอยู่แล้วแหละ แต่นี่มันคันเดียวไง หวานสวัสดีจ้า แม่ว่าสิปิดคือมากันหลายแท้เนาะบาดนี้ ว่าสิพากหยังให้ฟังล่ะบาดนี้ ทวดหวาน <laughs> หวานหายไปไหนมา มีแต่คนคิดถึง โอ้ยเฮ็ดจั่งใดล่ะพระเอก พระเอกก็เบิดวิชาคือกันในแนวนี้คันเอาขึ้นเองนี่ บ่มีทาง เทวดาก็เอาขึ้นบ่ได้ดอกแนวนี้ บอกบ้านกวดมาเอามาเอาช็อตเด็ดไว้ไอ้สิง อีกจักสามสี่มื้อพุ่นล่ะมันแห้งก่อน ค่อยเอาขึ้น จกก้น <laughs> จกก้นจกก้น ถ้าไม่มีตัวช่วยยังไงก็ไม่ขึ้นแม่นแช่ม ก็ไม่แน่หรอกรอให้ดินหมังก่อน วินขึ้น <laughs> มันนวดไปหมดน่ะ เบิ่งร่องรอย ร่องรอยเขาดิน มุนอุยปุย ติดคอกหมูพี่เอกบ่แล้วมัน ฝนมันหึบจั่งซี้ล่ะ คือว่าจั่งใดคือว่าจั่งซั้นติดคอกหมู ได้กินขี้หมูบ่ เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกันแชมป์ แล้วแต่เขาเราไม่ใช่เจ้าของรถ ดินแห้งตัวมันเอาขึ้นง่ายให้มันหมังก่อน มันมาคือคอกหมูเก่าแท้ คอกหมูจั่งใด มันเป็นที่โล่งธรรมดา หอมบักกูด <coughs> เมื่อยพากแล้วเด้บัดนี้ เดี๋ยวมื้อเอาขึ้นเดี๋ยวข้อยสิเอาขึ้นให้เบิ่ง จั่งมาเบิ่งเนาะ <laughs> บอกเสี่ยตะมาเอาขึ้น ย้านแม่นได้เอาสองคันล่ะมาดึงกันนี่แนวนี้ วัวอ้วนค่ะ แมคโครตกน้ำ มึงยังไม่เก็บ มึงยังไม่กู้ขึ้นอีกคนตกเนี่ย เบ้ยทักษะมาแรงทักษะ <laughs> เขาไม่ได้ตกน้ำ เขาทำจมทักษะ <coughs> ทักษะมาแรงอีหลีทักษะนี่ <laughs> เอารถเครนมายกได้อีก เปิดบล็อกให้หน่อยอยากโทรหาไม่ได้ปิดบล็อก กำลังตามมาช่วยเอก <laughs> ทักษะมาช่วยหน่อย จะโทรมาทำไมล่ะทักษะ คนทำงานทำการอยู่เนาะ บล็อกที่ไหนไม่ได้บล็อกยังเห็นกันอยู่นี่ เปิ้ลอ้วนดีนะกอดอุ่นแหน่แชมป์สมมาอีกแล้ว จัดไป โทษจังใดข่อยสตรีมอยู่ไหม ใช่ใช่แชมป์ บุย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  ทักษะเพื่อนออส แอบพาไปดูภายในแมคโครหน่อย ทักษะไม่เคยเห็น ไม่รู้เขาล็อกหรือเปล่านะ เอา ดู เขาไม่ล็อก รถเก่าเหรอตัวนี่หลายปีแล้วตัวนี้ ทำท่าใดครับแบบนี้ที่ จ้าเขามาเฮ็ดไอ้เขาว่าจังซี่เขาว่า เขาเดินชนตอเดี๋ยวหมู เขาบอกว่าเขาเดินชนตอแล้วแท็กมันหลุด ท่อแอร์นอกเลย <laughs> แท็กมันหลุดแล้วก็จม เขาบอกว่ามาดูให้หน่อย ก็เลยมาดูให้นี่แหละ <laughs> ก็เลยโทรบอกเขา นู่นแหละอีกสี่ห้าวันนู่นแหละค่อยมาเอาขึ้น <laughs> จมคนละข้าง อีกจักสี่ห้ามื้อพุ่นละตาจังสิเอาขึ้น มาเด้อมาถ่ายเอาเด้อมื้อเอาขึ้น พี่ต้นเขาเทผมไปนานแล้ว ให้จานตามาเอาขึ้น เป่าคาถาใส่แน่ครับว่าซั่น เป่าจนหน้าเหลียงหมดละ มาโดนแล้วเด้นี่ คันมันอันนี้ซื่อๆข่อยบ่ได้ย้านได้เลยนี่ โซ่มันตกนี่แหล้วข่อยก็งงนำอยู่ข่อยก็เบิดวิชาคือกัน คันโซ่โซ่บ่ตกบ่มันสบายส่ำนี่ พู้นเด้คุยอีก ได้ได้ได้ สิมาบ่ล่ะคือไกลแท้คุ้มบ่ บ่แน่ดอกคุ้มอยู่ดอกเบิดมื้ออยู่ เบิดมื้อจักสิขึ้นบ่ พู้นน่ะแท็กวางอยู่พาดอยู่ทั่วทีป มาหลายๆมาผู้เดียวมันบ่ม่วน ถ้าหายแสดงว่าตาขโมยรถไป <laughs> ไผมีวิชานี่บอกแหน่ เอาขึ้นนี่แหม ข้อยว่ามันต้องสองคันล่ะจั่งสิได้นี่ ข้อยก็เบิดวิชาคือกันพ้อแบบนี้โซ่ตกนี่ <laughs> เบิ่งติล่ะ ไปบ่เป็นคือกันเดะแบบนี้ คิดว่าสิเฮ็ดคลิปให้อยู่เฮ็ดบ่เป็นเว้ยตะ จักสิว่าจั่งใด บ่มืออาชีพ เป่งน้ำจากบนมาใส่ คือสิขึ้นได้ <coughs> เปิ้ลไปก่อนนะคะทุกคนคิดถึง จ้า คิดถึงเหมือนกันจ้า บุยบุยบายบาย เอายังพี่สิงห์พอยัง ก่อนไปทิ้งไลน์ไว้ให้แชมป์หน่อยเปิ้ล <laughs> เมื่อยแล้วเนาะบ่ได้เอาไม้บ่ได้เอาหยังมาเลย พี่สิงห์สตรีมหน่อย บอกเปิ้นผลดอกเขาถิ่มไล่ไว้ให้สมมาหลายท็อป <laughs> เอาเด้อบันคอยติดเด้อ ไอ้บ่ว่างพะนะ เอาซ้ำนี่ล่ะ แบตผมสิเบิด เดี๋ยวมือเอาขึ้นสิสตรีมสิบอกดอก